สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน มื้อนี้แม่น้องคอมซื้อมักซาลีซาวพันกีบเนาะ ได้เป็นกระเป๋าเลยพี่น้อง ซาวพันกีบนี่ก็ เท่ากับเงินบาท เจ็ดสิบบาท ซื้อกระสอบนี่เจ็ดสิบบาทพี่น้อง มาเบิ่งนำกันว่าจะได้จัก ฟักจักหน่วยเนาะ หนึ่ง สาม หก เก้า สิบสอง สิบห้า สิบแปด สาวเอ็ด สาวสี่ สาวหก สาวแปดหน่วย หลังจากที่ได้ซื้อมากินเบิ่งเมื่อวานนี่เนาะ อันนี้สดๆจากสวนเลยได้นี่พี่น้อง ซื้อมากินเมื่อวานนี่โอ้ยหวานคัก ซื้อสิบพันเมื่อวานนี่ติดใจหลายก็เลยซื้อตื่มอีกมื้อนี้สาวพัน เพราะว่ารสชาติมันหวานหวาน แต่ว่ามันจะหน่วยน้อยแหน่จักหน้อย เพราะว่า มันใส่ฟักช่วงเกี่ยวข้าวแล้ว เจ้าของเพิ่นบ่มีเวลาคั่วบ่มีเวลารักษาเนาะ บ่ได้หดผุ่นใส่น้ำเพิ่ม ก็เลยฟักออกมาบ่อยากสมบูรณ์ปานใดแต่ว่ารสชาตินี่ สุดยอดเลย เดี๋ยวแม่น้องคอมสิซ้อมเอาไปต้มเมือต้อนปู่กับย่าแน่มื้อนี้สิเมือ นาดงเนาะพาน้องคอมเมือยามปู่กับย่าสิต้มมักสาลีเมือต้อนเพิ่น อันนี้เป็นมักสาลีที่เขาเจ้าเก็บมาใหม่ๆจากสวนเลยพี่น้อง เพิ่นหาก็มาส่งให้บางใดนี่ น้ำบ่อยากถ่วมปานใดเนาะ เติมน้ำอีกก่อน ผ่านไป ครึ่งชั่วโมงแล้วพี่น้อง ตอนนี้มักสลีเฮา สุกแล้วเนาะ โอ้ หอมหอม
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เสิร์ฟออกแล้วก่อนพี่น้องรอทาเพิ่นเย็นซะก่อนจังสิ แกะให้เฒ่าแม่แกะให้เฒ่าคอมแล้วก็ใส่ถุงเมื่อตอนปู่กับย่าเฒ่าคอม จัดใส่ถุงก่อนพี่น้องบัดนี้ ซีมน้ำแหน่แล้วล่ะพุ่นมีแต่ผักหวานๆ มีแต่ผักหวานๆหอมๆ
พอดีแล้วต้มสามข้ามมันยังหิว
ถ้าว่าต้มสำวานนี่พอดีแซ่บไหมเอ่ย
หิว
<laughs> คิ้วแมว เต็มถุงเลย
หาของง่ายๆเลย
สอนเอาเนาะ อืมพอแล้วใช่ไหม สองสี่หกแปดเก้าจงให้แม่เก้ามาอัก มักสลีสักแปด เอาเมื่อพุ่นหลายกว่าเพราะว่าอยู่พุ่น สิหลายคนนะ ตอนนี้ก็กาเกียมเดียวเรียบร้อยพี่น้อง พาพี่น้องออกเดินทาง สำหรับพอคอมเพิ่นก็เมื่อซอยเวียกปู่แต่เช้าเอาปู่สิเทเฮือนครัวมื้อนี้น้องคอมสบายดีลูกหล่ะ สบายดีป่าลุง ฮะ อยากเบิ่งพอคอมบ่ ไปหาพอคอมเนาะ โดย ป้าพี่น้องในระหว่างขับรถแม่น้องคอมจะบ่ได้ถ่ายคลิปเด้อมีแต่ว่าไปฮอดพุ่นล่ะ ไปฮอดเฮือนปู่เฮือนย่าจังสิถ่าย เอาไว้พอๆกันอยู่เฮือนปู่กับย่าเนาะพี่น้อง ป้าตัวพี่น้องลมแห้งขนาด ตอนนี้ก็มาฮอด หน้าปู่กับย่าแล้วเนาะ ป้าไปให้ไอ้เบี้ยวนี่อะ หาม หามมา ป้า ไปเด้อไปเด้อ มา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  เอาให้ไปให้พ่อปู่เนี่ย เดี๋ยวเขาอยากได้แล้วก็จับเอาโลด เออถือเอา เออ จับเอา เบี้ยว ไป
มันมันไม่ทำ
มักสลีก็ตกใส่ขี้ดิน มาหอดคุ้มอันนั้นหอดหินอันเป็นผักนะผัดเต้นใส่
ดูสลีบ้า
บ่เฮาซื้อ
เอาเลยนะ
จะเฮาซื้อหน่วยดิบมันเศร้าพัน มาในหั่นสอมแป้งกับแบ่งให้เขาลุงเนี่ย พากันเฮ็ดหยังอะนะ ปอกหน่อไม้
แกงต้นไม้
เบี้ยว เบี้ยว
คือใช่
โอ้ตะเบี้ยวนี่
มันจะถามมาคอมนั่นเนี่ย คอมปากซอยนั่นเนี่ย
ก็เขาจะเอาหมักสลีไปล้างซะก่อน
มาคอมมาคอม น่ะบอลลูนมา
เอามาคอม สบายดีพี่น้อง
คือมืดแท้วะ
คนดำพี่น้องมือแน่
โอ้ยดำคือหลือเลย
ดำพี่น้องเอ้ย
เห็นยังนะ
กำลังสิอันน่ะ ทางก็สมปูนแล้วพี่น้องเอ้ย สิเทพื้นเทพื้น
บ่ทันได้แล้วจักกองบ่นี่
ยังบ่ทันได้สระพอกองมันจะสมแล้ว
อ่ะ คือว่ามาแต่เช้าบ่
เพื่อปรับที่ดินพี่น้อง
ปรับขี้ดินอันนี้บ่ได้เอาน้ำเข้ามาหมาอีกติ
บ่
ว้ายมันก็สิแตกแห้งแล้ว
ดินทรายดินเปียกขึ้นมาอีกเรียบร้อย
เฮ้ย เฮ็ดไปแล้วบัดนี้
เอามาทำ ทำ
ล้างมักสลีก็ตกใส่ขี้ดิน ไก่ตอกปู่พี่น้องเอ้ย
สูงในไก่ตีเลี้ยง ไก่ตีเลี้ยงไก่ตอก
ย่าว่าเอาในไสก่อนนะ
หน้าเพื่อน หลัง
ว่า
ไก่ตีเลี้ยงไก่ตอกนะ
ในไสไก่ตีเลี้ยงไก่ตอก
พูดไก่เจเลี้ยงไก่ตอกป่าผมดูเบ็ด
เออน้ำลังก้นน้ำก้นกันหยาบๆนะไก่ผูนะ มื้อนี้พอค่อมเพิ่นมาเท เทพื้นเฮือนครัวให้ปู่กับย่า จักสิสำได้ดอกมื้อนี้นะ
นี่บ่เละของพี่น้องเลยมึกเละนี่
บ่แล้วดอกเนาะ ย้านบ่แล้วแท้ๆ
สิเอาไปเท่านี้แหละ
มันสิบ่แตกเป็นชั้นบ่ซะ
สั่นแล้ว
เป็นเหือบเป็นแผ่นบ่
ยินดี
หาหลังสรีก่อน ทางได้ก็น้ำ
น้ำเข้าไปกินมากก่อน
ยังคอม
ตายแล้ว
<laughs> โอ้ตะเบียบปอกมักสลี่ก็เป็น
บอกแล้ว
โอ้ตะเบียวนี่เก่ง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 
เอาแล้วเขา
เริ่มกวนปู่แล้ว
เอาเขา
อ่าตัวหมาเข่ง หมาเข่งบ่ทันได้เอาไปตก อืม
น้ำเดียวน้ำเข้ามา
หมาเข่งห้องอยู่กลางดง
ดูนะก็ต้องมีน้ำเดียว
อันนี้หญ้ากับป้ากำลังปอกหน่อไม้ไล่ ไปแกง ป้าไปหาแต่เช้าเหรอ เออ ไปแต่เด็ก มาเข่งก็ได้มา ปักหลายๆหน่อไม้ไล่นำหมอออกได้นี่พี่น้องเลย เพราะว่ามันเบิดผลแล้วมีแต่นำหมอออกช่วงนี้ มีแต่หน่องามๆ หาปอกหน่อไม้ซอยเพิ่นก่อน
ว่ามึงดำดีนะ
อ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี่ขอจบไปส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้าขอบใจพี่น้องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิป สำหรับคลิปนี้สบายดี